ไปไหนอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ หนึ่งสองสามลงมาแล้วลงมาแล้วอุ้ยดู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  ปุ๊บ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  มาแล้ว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 โอ้ยอยู่ด้วยกัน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  อยู่ด้วยกัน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  อู้ โดนจับตัว โดนจับ ตัว ปุ๊บปุ๊บวู้ วิน้องอลันหายไปไหนอลินอลันหายไปไหน หนึ่งสองสามจ๊ะเอ๋ หนึ่งสองสาม จ๊ะเอ๋ หนึ่งสองสาม จ๊ะเอ๋ใช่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  หนึ่ง สองสาม จ๊ะเอ๋ เอา